สวัสดีครับผมวันนี้จะมาแกะกล่องเจ้า ชาร์เจอร์พลังงานโซล่าเซลล์นะครับ เป็น ชาร์เจอร์ MPPT นะครับสำหรับพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ตัวนี้ส่งมาจากจีนนะครับ ในราคา 1,930 บาทนะครับ ใช้เวลารอประมาณ 12 วันนะครับ โอเค เดี๋ยวมาแกะกันเลยนะครับ ภายนอก ก็ ห่อหุ้ม มาอย่างดีนะครับ ห่อหุ้มโฟมมาอย่างดีนะครับ ส่งมาจากประเทศจีน โอเค แกะเลย ตัวนี้เป็น charger ยี่ห้อ Power MR นะ นี่นะครับ ยี่ห้อ Power MR นะครับ MPPT Charge Controller Solar นะครับ นี่นะครับ รูปร่างหน้าตากล่อง Made in China นะครับผม เขาบอกว่า ปรับแรงดัน 12 โวลต์ 24 โวลต์ 36 โวลต์ 48 โวลต์ auto switch นะครับ auto นะครับ แล้วก็ MPPT เทคโนโลยีนะครับ สามารถ ชาร์จแบตลิเธียมอะไรก็ว่าไปนะครับ ท่านผู้รู้ดูนะครับนี่ แล้วก็นี่นะครับ โอเค ด้านหลังไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวแกะกันเลย แกะกันเลยครับผม พอแกะออกมาก็จะมี โฟมห่อมานะครับ แล้วก็ตัวนี้โฟมนะ นี้เป็นตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่อง อันนี้เป็นน็อต ยึดนะครับ ตัวเครื่องเป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชม สีฟ้านะครับ มีปุ่มกด 4 ปุ่มนะครับ มีช่องระบายอากาศด้านข้าง ด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างเอาด้านข้างตรงนี้ไม่มีนะครับ มีด้านข้างกับด้านหน้านะครับสองด้าน ตัวนี้เป็น สำหรับ ที่ใส่สายไฟตัวแผงโซลาร์เซลล์แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็โหลดนะครับโหลดเช่นหลอดไฟ มอเตอร์อะไรพวกนี้นะครับ แต่ใช้มอเตอร์ก็ต้อง ใช้ให้ มอเตอร์เล็กๆนะครับห้ามเกินกำลัง แนะนำให้ใช้หลอดไฟดีกว่านะครับหลอด LED ครับผม นี่นะครับผม ด้านหลังนะครับด้านหลังเขียนว่า MPPT 60 แอมป์นะครับ 12 โวลต์ 24 โวลต์ 36 โวลต์ 48 โวลต์ สามารถรองรับไฟสูงสุด 160 โวลต์นะครับ ก็ 2,800 วัตต์สำหรับ 48 โวลต์นะครับ 210 วัตต์ 2,100 วัตต์สำหรับ 36 โวลต์นะครับ 1,440 วัตต์สำหรับไฟ 24 โวลต์ แล้วก็ 720 วัตต์สำหรับไฟ 12 โวลต์นะครับผม ตัวนี้ MPPT นะครับสามารถบูตกระแส ในการชาร์จได้นะครับผม แล้วก็มีเครื่องมือคู่มือมาให้นะครับคู่มือ นี่ โอเคเอาไว้อ่านกันนะครับผม ตัวนี้ผมจะเอามาใช้ในการ ทำงานโซลาร์เซลล์นะครับ ผมซื้ออินเวอร์เตอร์มาแล้ว แล้วก็วันนี้ซื้อ charger นะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะ มีแบตเตอรี่แล้วก็แผงโซลาร์เซลล์มาติดให้ครบนะครับ ก็จะ ช่วยในการ ประหยัดไฟนะช่วยในการประหยัดไฟ เพราะว่าเราใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์ส่วนหนึ่งนะครับ ก็จะได้ประหยัดไฟเพิ่มขึ้นนะครับโอเค สำหรับการแกะกล่อง ชาร์จเจอร์ POW MR นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดที่ ติดตามนะครับก็ขอขอบคุณมากๆครับผมท่านใดที่ยังไม่ติดตามก็ ฝากช่องด้วยนะครับอีสานเพลินใจ สำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ